มากๆเด้อขอบคุณพี่น้องทุกคนที่แวะมาให้กำลังใจ ให้กำลังแต่แกก็ขึ้นเผื่อเอาไว้ไง คุณยายแกขึ้นเผื่อเอาไว้แกขึ้นเผื่อเอาไว้เด้อ ไปหากิ๊กอีกแล้วเมื่อคืนนี้ผมวิ่งตามคุณวัฒไทยวิ่งก็พอแกลงปั๊บแกก็พอลงปั๊บผมก็คิดว่าถ้าแกจะไปไหนสักพักนึงแกกระโดดไปอีก <laughs> ผมไม่แน่ไว้ใจแกกระโดดหรือแกร่วงผมก็ไม่รู้เด้อพี่น้องเมื่อคืนนี่ผมกระโดดตามแกตามกระโดดตามแกเมื่อคืนนี่ขอบคุณน้องยามากๆเด้อขอบคุณน้องยา ขอบคุณทุกกำลังใจที่มามอบให้ขอบคุณลุงคำราขอบคุณคุณพัฒไทย ขอบคุณคุณยายเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณมากๆให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณน้องยามากๆเด้อ แล้วก็ขอบคุณคุณพัฒไทย แล้วก็ขอบคุณคุณยาย ขอบคุณคุณยายเจอาขอบคุณมากๆแล้วก็ขอขอบคุณ ลุงคำราเนาะขอบคุณพี่เหนือด้วยเด้อพี่เหนือทุกบ้านนั่นแหละให้กำลังใจกันเนาะคุณยายก็ว่าเมื่อคืนฉันหลับอยู่เด้อผัดไทย ผัดไทยจนสว่างอะไร แจ้งสว่างบ้างอะไรเนาะนี่เนาะขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณลุงคำรามากๆเด้อขอบคุณลุงคำราให้กำลังใจกันเนาะ บางบ้านก็เมื่อคืนนี่ก็ไม่ได้ไปทักทายหลายบ้าน ผาแดงของน้องขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณคุณหมอขอบคุณคุณหมอมากๆคุณหมอ มาช่วยรักษาผมหน่อยเด้อคุณหมอเด้อ อาการผมเริ่มหนักแล้วคุณหมอตอนนี้ คุณหมอครับ ผมนอนไม่ค่อยจะหลับ มีคนมาทักเลยนอนไม่หลับมาหลายคืน ขอบคุณคุณหมอมากเด้อให้กำลังใจกันเด้อขอบคุณพี่น้องทุกคนเนาะขอบคุณคุณยายคุณผาแดงขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณคุณหมอมากๆให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คุณหมอเอาผมไปรักษาด้วยเด้อคุณหมอเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่แวะมาให้กำลังใจเนาะให้กำลังใจซึ่งกันนะให้กำลังใจหน้า <laughs> อะไรเนาะเนี่ยไอ้ผมอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ คอมเมนต์หาย <laughs> ทำไมต้องคอมเมนต์บ้านผมถึงหายแบบนี้พี่น้อง คุณหมอบอกว่าเอาไปรับยา <laughs> นะโอ้ <laughs> ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณคุณพัฒไทยขอบคุณยาโอ๊บขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณยาโอ๊บที่แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณยามากๆที่แวะมาให้กำลังใจบ้านหลังน้อยๆถึงหน้าตาไม่หล่อแต่จิตใจงามเด้อคุณย่าเด้อ จิตใจงามมากๆหน้าตาไม่หล่อแต่จิตใจนี่งามมากๆแต่ก็ไม่ค่อยมีตังค์ คนเราเนาะอย่างว่าหน้าตาหล่อหน้าตาไม่หล่อไม่หล่อแต่ไม่มีตังค์เลย ช่วงนี้ขาดทุกอย่างเลยช่วงนี้ขาดทั้งเมีย ขาดทั้งเมียขาดทั้งเมียขาดทั้งอะไรทุกอย่างเลยแหละขาดทุกอย่าง เอาให้กำลังใจหนุ่มหน้ามนคนเมียหนีก็ได้เด้อพี่น้องให้กำลังใจกันนะขอบคุณน้องมุ่งมั่นมากๆเด้อขอบคุณคุณพัฒไทยโอ้คุณพัฒไทยทำไมแกจิตใจงามช่างงามเหลือเกินช่างเฉิดโฉมงามประโลมใจ ยิ่งนางใดๆในล่าสวยหยาดฟ้ามาดินงามจับตาไร้รอยราคินต่อให้องค์อินยังเก้อหลงยังเพลอคนงามงามจริงโอแฟนฉันใจมันเหลือจามฉันรักเธอรักเธอเพียงกลืนกินจากสุดฝืนเพียงจะกลืนเธอกิน โอ้เฉิดโฉมมากมากเลยคุณช่างสวยงามคุณช่างน่ารักเหลือเกิน ขอบคุณมากๆผมอยากเอาแกไปแสดงเป็นมิวสิกพระเอกก็นางเอกก็วิ่งวิ่งไล่ต้นรอบต้นไม้กันเอาคุณพระไทยเป็นนางเอกผมจะเป็นพระเอกเองพี่น้องผมจะเป็นพระเอกผมจะวิ่ง วิ่งไล่คุณพระไทยตามรอบต้นไม้เพลงนี้แหละ อ๋อฉันเห็นแกกินผักบุ้งมา เห็นฉันให้ตังค์แกไปกินมาม่าดีๆแกไปกินผักบุ้งเขาเอามาม่าผสมกับผักบุ้งนั่นแหละมาม่าได้มาม่าได้ไปซื้อมาม่ากับผักบุ้งเอามาใส่ปนกัน มาม่าก็จะน้อยเนาะก็ต้องเอาผักบุ้งไปใส่เพิ่มเด็ขอบคุณโอ้ได้ที่ได้มาให้ซื้อมาม่าได้ซื้อ น้ำปุกน้ำปลาเด้อขอบคุณคุณพระไทยมากๆที่แวะมาให้กำลังใจ ฉันไม่เป็นหรอก แกมีพระเอกในดวงใจแล้วใช่ไหม อุ้ยน้ำลายไหล